มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลิซ่าและ วี BTS คู่ไอดอลเคป็อปที่ดังที่สุดในโลกนะคะ นิตยสารนูเบีย นิตยสารชื่อดังของอังกฤษนะคะ เผยรายชื่อของศิลปินเคป๊อปที่โด่งดังที่สุดแห่งยุค ปรากฏว่าฝ่ายชายก็คือวี หรือคิมเทฮยอง สมาชิกจากบอยแบนด์แห่งชาตินะคะ วง BTS ในขณะที่ฝ่ายหญิงตกเป็นของลิซ่าจากวง Blackpink ค่ะ โดยนิตยสารของนูเบียนะคะ ได้รวบรวมข้อมูลจากแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียยอดนิยมกว่า 70 แห่ง แล้วก็ข้อมูลจาก Google Trends แล้วก็ Google News ไม่เพียงแค่นั้นนะคะ ตามรายงานสิ่งพิมพ์ ยังส่งตัวแทนของพวกเขาไปตามถนนเพื่อรับข้อมูลโดยตรง โดยถามผู้คนทั่วโลกเกี่ยวกับไอดอลที่คุ้นเคย และโด่งดังที่สุดในเคป๊อปซึ่งปรากฏว่าวีได้รับคะแนนโหวตสูงที่สุดในวง BT ที่มีฐานแฟนคลับที่ทุ่มเทมากที่สุด ครอบคลุมทั้ง 7 ทวีป ทำให้เป็นประวัติการณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการเคป๊อปค่ะ ในส่วนของลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ ได้รับตำแหน่งไอดอลหญิงจากวงเคป๊อปที่โด่งดังที่สุดในโลกนะคะ แรปเปอร์นักร้องแล้วก็นักเต้นสร้างชื่อให้กับตัวเอง ทั้งในฐานะสมาชิกของวงแล้วก็ศิลปินเดี่ยว ตามข่าวลือล่าสุดนะคะลิซ่ากำลังเตรียมพร้อมสำหรับการเดบิวต์โซโล่ของเธอเองนะคะ แม้ว่าจะยังคงรอการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ก็ได้รับความสนใจอย่างมากเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenycom ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ